สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาภัทร ทิพเนตร มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่แผนกวิชาการบัญชีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับภูมิปัญญาการทำผ้าลายใบไม้จากธรรมชาตินะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณป้าแสงคุณป้ารัตนาแสงสร้อย คุณธนชพรอินตาและคุณชมัยพรนามวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยหนูคือพวกหนูอยากรู้ว่าความเป็นมาของการทำผ้าพิมพ์ลายใบไม้นี่เริ่มต้นมาจากอะไรคะ
ค่ะความเป็นไปเป็นมาของการทำผ้าอีโคปรินท์ในตำบลทุ่งกวาวของเรานะคะ ก็คือเรามีกลุ่มอาชีพต่างๆ ในตำบลทุ่งกวาว แล้วก็มีความสนใจในการทำผ้าอีโคปรินท์เพราะว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและไม่ทำลายธรรมชาติ วัสดุก็หาง่ายๆในหมู่บ้าน และอีกอย่างที่สำคัญก็คือสร้างรายได้สร้างอาชีพให้แก่ชุมชนได้ เพราะฉะนั้นเราก็ เอ่อรวมมีการรวมกลุ่มกันแล้วไปของงบประมาณจากเทศบาลตำบลทุ่งกวาว ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สอง เราก็พัฒนามาเรื่อยๆ จากงานเบสิกงานพื้นฐาน ก็คือทำลงบนผ้าสีขาว เอ่อ ปีนี้เราก็มาทำลง ใช้เทคนิคแบงเกตหรือว่าการห่มผ้าถ่ายทอดสีลงบนผ้าพื้นขาวนะคะ การทำ eco print เนี่ย มันจะมีส่วนประกอบอยู่สามส่วน อันดับแรกก็คือผ้า ผ้าที่เป็นเส้นใยธรรมชาติทุกชนิด นะคะ ที่มาจากพืช เช่นผ้าคอตตอนทั่วไปนะคะ เอ่อ แล้วก็ผ้าที่มาจากสัตว์ อย่างเช่นผ้าไหม ผ้าลินินก็สามารถทำได้ ความ ความบางความหนาของผ้าก็มีส่วนในการทำงานให้สวยงามได้นะคะ แล้ว มีแต่ผ้าแล้วเราก็จะต้องมีสารที่ทำให้ใบไม้ถ่ายทอดลงบนผ้าได้ ก็คือเราเรียกว่าสาร mordant mordant นี่ก็คือสารช่วยติดสี ก็จะมีทั้งกรดและด่าง ปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยพวกสารส้ม พวกดีเกอร์ฝรั่ง เอ่อ เบกกิ้งโซดา แล้วก็โซเดียมอะซิเตตนะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะพอสมเหมาะสม แล้วก็ ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือใบไม้ ใบไม้ก็จะประกอบไปด้วยใบไม้ที่ให้สีและใบไม้ที่ไม่ให้สี ใบไม้ที่ให้สีให้สีเยอะที่สุดก็คืออย่างเช่นใบสัก เอ่อใบไม้ทุกชนิดก็จะมีด้านหน้าของใบแล้วก็ด้านหลังของใบ ส่วนที่จะทำให้ลายสวยงามก็คือด้านหลังของใบแต่ก็ใช้ได้ทั้งสองสีนะคะ สองด้าน อันนี้คือใบสักที่ให้สีสีม่วงหรือม่วงอ่อนนะคะ อันนี้ใบลางแดง อ่า ข้างหลังใบก็จะชัดเหมือนเหมือนต้นสักนะคะ ใบสัก แล้ว ใบลางแดงจะให้สีส้มเข้ม แล้วก็อันนี้ใบแคนา แคนา ก็จะให้ สีเขียวนะคะ อันนี้ปีบหรือการสลองให้สีส้ม <coughs> อันนี้ตะขบ ตะขบก็จะให้สีส้มเข้มสวยมากนะคะ อันนี้ แล้วก็ เอ่อ อันนี้เขาเขาเรียกว่าสบู่แดงหรือสบู่เลือด สบู่แดงส่วนที่ใบที่เป็นสีเข้มๆนี่ก็จะให้สีเหลือง ส่วนใบสีเขียวก็จะให้สีเขียวนะคะ แล้วก็ดอกไม้ที่เราเอามาทำอันนี้ก็ให้สีสวยมากคือดอกดาวกระจาย ส่วนใหญ่ก็จะให้สีนะคะ แต่ว่าดอกไม้บางชนิดก็ไม่ได้ให้สี อย่างเช่นกุหลาบอะไรก็ไม่ได้ให้สี ต้องเอาไปใส่ในงานห่มผ้า ห่มสีทำห่มสีเคมีอีกทีหนึ่ง อ่า แล้วก็ใบไม้ที่ไม่ให้สี อย่างเช่นอันนี้ ใบหม่อนนะคะ จะให้สีขาว ถ้าเราเอาเราเอาไปลงบนพื้นผ้าขาวมันก็จะให้สีขาว ซึ่งก็จะไม่ให้สีไม่ไม่สวยนะคะ อันนี้ใบ ผงชูรส หรือชายาเนาะ ก็ไม่ให้สีเช่นกัน อันนี้ใบทิงเจอไม่ให้สีนะคะ ใบเฟิร์นทุกชนิดไม่ให้สีค่ะ เอออีกอย่างหนึ่งก็คืออุปกรณ์ในการทำ เนาะ นอกจากสารช่วยติดสีใบไม้ผ้าแล้ว เราก็จะมี พอทำแล้ว ทำ วางใบไม้เสร็จแล้วก็ต้องใช้ พลาสติกนะคะ พลาสติกอันนี้ที่เราใช้เป็นพลาสติกคลุมดิน คลุมดิน อ่าคลุมเห็ดก็ได้นะคะ อันนี้ค่ะ ก็วางทับเดี๋ยวก็จะได้ดูกันเนาะ แล้วก็จะมีสายยาง สายยางหรือว่าไม้ ในกรในกรณีที่เราใช้สายยางเพราะว่าผ้าผืนใหญ่ เราก็จะใช้สายยาง แล้วก็ม้วน ขดในซึ้งของเราได้ แต่ถ้าเป็นไม้ถ้ามันกว้างๆเราใส่ไม่ได้เนาะ ก็เราก็ดัดแปลงใช้สายยางแล้วก็ใช้เหล็ก เหล็กหนาๆสอดเข้าไปเวลาม้วนมันจะได้แน่นๆนะคะ แล้วก็พอม้วนแล้วเราก็จะได้ใช้ ยางรัดหัวท้ายนะคะ ตัวช่วย แล้วก็แรปแรปห่ออาหาร เอามาพันรอบอีกที เพราะว่ามันจะได้แน่นๆ แล้วก็น้ำจะได้ไอน้ำจะได้ไม่เข้าตัวผ้า เราจะมีผ้า ผ้าอันนี้ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่าถ้าใช้ก็จะดี มันจะแน่นอีกชั้นหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเตรียมผ้านะคะ ก่อนอื่นเราก็ซื้อผ้ามาจากร้านเนาะ แล้วก็มันจะมีเศษฝุ่นเศษ แป้งคราบแป้งแล้วก็เศษน้ำมันเราก็ต้องเอาไปทำความสะอาดซะก่อน เพราะว่าจะทำให้ใบไม้ช่วยติดสีดีขึ้นนะคะ เราเอาไปทำความสะอาดโดยใช้ ง่ายๆก็คือใช้สบู่อาบน้ำเด็ก ซึ่งมีค่าความเป็นกรดและด่างเท่ากับเจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นกลาง เอาไปต้มน้ำ ประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็เอาไปซักล้างตามปกติ แล้วก็เอาไปใส่ไปเอาไปตากให้แห้ง แล้วไปใส่แช่ในน้ำยามอร์แดนหนึ่งคืน หรืออย่างน้อยสองชั่วโมงขึ้นไปนะคะ พอพอเอาไปแช่แล้ว ก่อนจะทำเราก็เอามาบิดให้แห้งให้หมาดนะคะ แล้วก็เอามาทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ แผ่นผืนเฮาบ่ผ่านเพราะว่าสีมันเป็นจะได้ แล้วก็ช่วยกันจำมัดคอดปลายนี่ก็ได้ มันน้อยไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวใส่แต่ว่าตัวจุ่มไปก่อน หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้ผ้าบาง มันอาจจะแบบนี้นี่ก็ได้อ่าลองไป เป็นขั้นตอนการบิดผ้า เออ เอาใบยาวของน้อยก็ได้
โลข้ามแขวน
เออ เอายาวของน้อยเออเอออันนั้นนะ การบิดผ้าบิดขึ้นมา ไม่ให้มีหยดน้ำ อัน ใบไม้จะเลอะออก สีมันจะบกคมประมาณ เออดีกว่า ขั้นตอนต่อไปก็คือการวางใบไม้นะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ก่อนอื่น หลังจากเราแช่ผ้าเสร็จแล้วเราก็มาบิดให้หมาด บิดให้หมาดไม่มีหยดน้ำนะคะ แล้วก็เอามาโปแล้วดึงให้ตึงค่ะ ทั้งสองด้านทั้งหมด ยกมา ดูนะคะเออ แล้วเราก็จะใช้วิธี ใช้ม้วนม้วนกลับไปด้านเดิม ด้าน มันก็จะมาถึง ถึงตัวเองถึง เดี๋ยว ใบไม้ให้สีทั้งสองด้านนะคะ เพราะฉะนั้นข้างหลังกับข้างหน้าก็ให้ลายไม่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราทบผ้า ดึงให้ตึงค่ะ ดึงที่สุดเห็น เราก็วางไปเลย ทั้งคว่ำทั้งหงายนะคะ เดี๋ยวเราใส่อีกผืนนึงเนาะก็จะได้
อันนั้นหงายขึ้น
ต้องติดติดให้ต้นด้วยมัน
อันนั้นหงายแล้ว อันนี้หงาย
ติดการมาพับใหม่
บางอันก็ ใบไม้อย่างเช่นสบู่เลือดเนี่ยควรจะเช็ด ก้านมันนะคะเพราะว่ามันมียาง
อันนั้นคว่ำ
ทั่วหรือยังคะ
พวกไงกัน
อืม
ใบไม้ทั่วหรือยัง
เอาดอกสีเหลืองมาใส่เยอะ
เออเนี่ย
เอา
ๆอ่ะ
ทางนี้มา
เอาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวยังผืนก็ได้
ไม่เป็นไรมีเยอะแยะสีเนี่ย
เออ สักอะเยอะๆไหมสักก็เยอะ
อันนี้อันนี้บางครั้งมันจะเอา
เอาสักมาค่ะเอาสักเพราะว่า
เออมันใช้ไปก่อน
เยอะๆเพราะว่าสักเรามีเยอะอันนี้
ใช่
อืมเรามีเยอะแล้วก็สีมันจะสวย
เอาใบเล็ก
แล้วก็จัดใบ
ๆใบเล็ก
นะคะเออ ค่อยๆ
พอเราวางใบไม้เสร็จเราก็ใช้พลาสติกนะคะในการ
พอไหม
ลงอีกทีหนึ่งนะคะ
เอาซ่อน
พลาสติกนี่สามารถใช้ได้ใช้ได้สองครั้งนะคะ
วิธีม้วนนะคะลูกต้องใช้ผ้าดึงขึ้นมา
เออ เออ
เราพอเราได้จังหวะแล้วเราก็จะ
หมอหมอมาอยู่ไหมดูหน่อยมัน
พอเราได้จังหวะนะคะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยกัน
นำผ้าขึ้นมาแล้วได้ตรงนี้แล้ว เราก็ม้วนไปประมาณสักสองสองครั้งแล้วเราก็ ดึงคืนกลับคืนมาหาตัวเรานะคะ
แต่จะดึงแรงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวใบไม้จะเคลื่อนเนาะอ่าม้วนมาเลยค่ะ
อ่าหนึ่งสองอย่างนี้ลูก
ม้วนไปเลยค่ะ ม้วนก็ได้เออ
ช่วยช่วยกันกดผ้า
เพราะเราไม่มีแล็บกว้างเพราะฉะนั้นเราใช้แล็บเล็ก ก็จะพัน นิดหน่อยหลายรอบหน่อย
เนี่ยหนา
หนา และพาเลตก็ได้ที่ว่านั่นอาหารนั่นนะมันเป็นอีกอย่าง มันแพงด้วยนั้น
เรียกสามร้อยมันจะเรื่องถึง
แน่นเนาะ
เราใช้เศษผ้าพันเพื่อให้
อืม
อ่าความร้อนเนี่ยมันมันเสมอตัว เวลาออกมามันก็จะได้สวยใบไม้ก็จะออกสีไม่เยอะ
วิธีพันนี่คือพันตรงกลางนะคะ ไปข้างๆ แน่นๆเลยไหม เดี๋ยวเขากลับมันก็
มัดหนังยางมัด
เพราะว่าถ้าผ้าหน้ากว้างเราใช้สายยางแล้วมันก็จะสามารถ ขด แบบนี้ได้นะคะแต่ไม่เป็นไรขดได้เพราะเราพันแน่นแล้วนะ
อันนี้อ่ะเสร็จหนึ่ง
ค่ะ
เอาวางที่ตลาดนะอืมอืม
เสร็จเป็นหนึ่งอันแล้วนะคะ นับชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนี่นับจากน้ำเดือดถ้าน้ำเดือดแล้วเอานั้นมาตั้งแล้วก็นับเวลาไปตั้งเวลา พอแล้วละ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะนับเวลาจากน้ำเดือดแล้วก็ลดไฟกลางถ้าเหลือไฟกลางไม่ต้องไม่ต้องแรงมาก นี่ค่ะ ถ้าฝ่ายมาระวังมันโดนผ้านะ
ใบสักอาจจะสวย ใส่ขี้เลอะใส่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นงานเบสิกค่ะลูก งานเบสิกไม่ใช่งานผมนะคะ อันนี้เห็นแล้วยอด
เนี่ยค่ะก็สีงาม
ยอดอันนี้ยอดยอดอันนั้นลูก
ใบแก่จะไม่ออกใบกา จะไม่ค่อยออกใบแก่
อันนี้สบู่เลือด
อันนั้นให้ยาจาง
นี่นะก็ใบนั่นเดี๋ยวเอาสีเขียวนะไว้ซักนะ
อันนั้นก็ให้ยาจาง อืม นี่ก็งามก็เนี่ยไปได้ดาวกระจายเพราะมันงาม
กลุ่มเราก็พิมพ์ลายใบไม้จากธรรมชาติเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าผลที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ตามที่เราได้เห็นเลยเนาะ ซึ่งเทคนิคในการใช้ก็จะเป็นแบบ basic basic พื้นฐาน ซึ่งเราก็ได้ รู้จักเกี่ยวกับใบไม้แต่ละชนิดได้ลงมือปฏิบัติจริงในวันนี้ การพิมพ์ลายใบไม้ลายใบไม้ ธรรมชาติลงผืนผ้าเจ้า ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณคุณป้ารัตนาแสงสร้อยและทีมงาน คุณครูธนชพร อินตะ คุณชไมพร นามวงศ์และคุณประนอม โสพิรุณเจ้าที่ได้มาให้ความรู้ในครั้งนี้เจ้า ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เจ้า ขอบคุณเจ้า